สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะปิ่นจะพามาดูรถในสต็อกที่มีอยู่ตอนนี้บอกเลยว่าแน่นมากๆเลยค่ะคันแรกนะคะจะเป็น Benz CLA 250 Shooting Brake นะคะปี 2016 ปิ่นขายเพียง 990,000 บาทเท่านั้นค่ะคันต่อไปนะคะจะเป็น Mini Countryman คันนี้ปี 2014 นะคะปิ่นขายเพียง 685,000 บาทค่ะส่วนน้องแดง Mini Countryman คันนี้ปิ่นขายเพียง 735,000 บาทเท่านั้นค่ะวิ่งน้อยมากๆเลยนะคะ 8,700 กว่าโลเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวไปดูคันต่อไปนะคะคันนี้นะคะ BMW X1 ปี 2014 นะคะคันนี้ปิ่นขายเพียง 445,000 บาทเท่านั้นค่ะ X1 มีทั้งหมด 3 คันเลยค่ะ ส่วนคันนี้ปี 2014 นะคะขายเพียง 425,000 บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนคันนี้นะคะ BMW X1 M Sport ปี 2018 ปิ่นขายเพียง 945,000 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับ Mini Clubman คันนี้นะคะปี 2016 จากราคา 989,000 นะคะลดไปเลยค่ะ 100,000 บาทเหลือ 899,000 บาทเท่านั้นค่ะ คันต่อไปจะเป็น Accord ปี 2011 นะคะเครื่อง 2.0 EL คันนี้จากราคา 259,000 บาทปิ่นลดให้ไปเลย 30,000 นะคะเหลือ 229,000 บาทเท่านั้นค่ะ
Wow.
สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะเดือนนี้นะคะปิ่นแถมฟรีประกันเครื่องเกียร์ให้1ปีหรือ 35,000 กิโลนะคะแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ